ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับอยู่กับผมเป็นคนละฝัน มาขนมันครับวันนี้ ดินก็ค่อนข้างจะนิ่มเลยนะครับนี่ใครอยากเห็นยางบ้างนะครับ
ว่าไม่ได้หรอกสาย
ฮะ ลองอีก เลย
เอาเลยเปล่าวะ
ดินมันนิ่มนะครับมันไม่ไปนะครับ
เอาเลยเปล่าวะ
นี่แหละครับผมยางบ้างนะครับถ้าไม่ไปนี่คือขุดอย่างเดียวเลยนะ รองก่อนตะโฟรองก่อนลงแล้วโดนแล้วหลังโดน คันที่3นะครับก็เดี๋ยวขึ้นมาใส่เอาที่ทางนะครับ ดินมันค่อนข้างที่จะแฉะนะเพราะว่าฝนตกตลอดนะครับตกทุกวันนะครับ เดี๋ยวมาจอดใส่อยู่ที่ทางนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ น่าจะ ประมาณ6ตันนะครับ มากัน3คัน ครับถึงมาที่เรียบร้อยนะผม 3,200 นะครับ 3,200 ไม่หนักเท่าไหร่นะ3 ตัน 200 โลนะครับ ตอนนี้ขายอยู่กันทรอม โลโฟ 35นะครับ3 ตัน 5อ้าว3 3 ตัน 5 3 ตัน 5ไป อ๋อลุงโป ไม่รู้ว่าจะดันให้หรือเปล่านะครับรถดันมีแต่ไม่รู้ว่าคนขับจะอยู่ดันให้หรือเปล่า เอาละครับพอน้องจรวด ก็ไม่จิกหัวเอาเนาะ เอานะครับผมอีกคันกำลังมาถึงนะครับ โอ้เปลี่ยนใส่แม็ก แม็กเดิมนะครับ แบบนี้ดีนะครับเวลาบรรทุกนี่ปลอดภัยนะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนั้นเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ตะลุง
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
หาเพื่อนไม่เจอ
หาเพื่อนไม่เจอ เพื่อนมาแอบอยู่ข้างหลังหมดวะ <laughs> คันแรกนะครับพอน้องจรวดนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้คันละเท่าไหร่นะครับ